I am what I am.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ TAKE SIDE by เกย์นทีนะครับ เลือกข้างอย่างเกย์นที สำหรับสัปดาห์นี้เช่นเคยนะครับ ได้รับการสนับสนุนสปอนเซอร์รายเดียวก็คือสาหร่ายเกลียวทอง ยี่ห้อบุญสมฟาร์ม ฟาร์มที่ตั้งอยู่ที่อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ สไปรูลิน่านะครับ หลายคนคงรู้จักอาหารเสริมชนิดนี้เป็นอย่างดี ผมทานเป็นประจำนะครับ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง มีสารไซโตไฟยานีนด้วยเป็นสีน้ำเงิน เพราะว่าสาหร่ายมันน้ำเงินแกมเขียวก็มีไอตัวสารสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ ที่จะช่วย ต่อต้านอนุมูลอิสระทำให้การเป็นมะเร็ง เรียกว่าชะลอหรือไม่ก็ไม่เป็นมะเร็ง อันนี้ก็เป็นความคาดหวังนะครับว่าทานมากๆก็จะได้ช่วย หมายถึงนานๆไปทำให้ร่างกายแข็งแรง เอาเป็นว่าวันนี้เราเริ่มต้นกันสำหรับ TAKE SIDE by เกย์นทีก็คงจะต้องพูดถึงเรื่องราวของ ลานครูบาศรีวิชัย เพราะอดไม่ได้ที่ต้องพูดเรื่องนี้พูดกันมานาน ตั้งแต่เริ่มรายการจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ศาลก็ตัดสินมีคำสั่งออกมาแล้วนะครับ ว่าให้ระงับการก่อสร้างอาคาร คฤหาสน์หรู เป็นการชั่วคราวก่อน จนกว่าจะมีการพิพากษาจนถึงที่สุด หรือไม่ก็มีคำสั่งเป็นอย่างอื่น ตอนนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าคืบหน้าไปถึงไหน เพราะผมเองถือว่าหน้าที่ของผมในช่วงนี้ก็ยุติลงแล้วนะครับ ก็คือพักไว้ก่อน รอดูว่าเขาจะมีการยื่นอุทธรณ์อย่างไร แล้วก็ศาลจะมีคำสั่งตัดสินอย่างไร อันนี้ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง สำหรับตัวผมเองเนี่ยนะครับ วันนี้จะมีประเด็นที่จะต้องคุย เอาเบาๆก็แล้วกัน เพราะว่าเรื่องครูบานี่ก็หนักกันมาหลายช่วงหลายเวลาหลายตอนแล้ว เอาเป็นว่าช่วงนี้ขอเบานิดหนึ่งนะครับ ก็คืออย่างนี้ฮะ ตัวผมเองเนี่ยต้องเรียนก่อนว่า ช่วงนี้ก็มีเรื่องราวของ บริษัทสายการบินแห่งหนึ่งนะครับ ที่เอานางแบบออกมาโชว์ แล้วเราก็มองว่ามีความไม่เหมาะสม ก็ปรากฏว่ามีนักข่าวสำนักข่าวแห่งหนึ่ง โทรศัพท์เรียกผมว่าอยากจะไปคุยข่าวเกี่ยวกับเรื่องสายการบินนี้ นะครับ แล้วเชื่อไม่เชื่อครับว่าเชิญผมไปที่ สถานที่ที่ซึ่งเจ้าของคฤหาสน์หรู เขา เป็นเจ้าของธุรกิจนี้ ก็คงเอ่ยชื่อได้นะครับ ไม่ได้ทำให้เสียหาย คือเชิญผมให้ไปสัมภาษณ์ที่ฮาร์เบอร์ ฮาร์เบอร์นี่ก็ประชาสัมพันธ์ให้เลยนะครับ ฮาร์เบอร์นี่ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นศูนย์การค้าย่อมๆ เป็นห้อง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  แล้วก็มีธุรกิจการค้ามีที่จอดรถ แล้วก็ดูท่าว่าเพิ่งเปิดก็จะเป็นที่กล่าวขานถึงพอสมควรแม้กระทั่ง เรียกได้ว่านักข่าวท่านนี้ก็ยังอุตส่าห์ไปนั่งทานกาแฟที่นั่นนะครับ แล้วก็มาเชิญผมว่า จะให้ผมเนี่ยไปพูดคุยไปให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องราว ของเรื่องของสายการบินแห่งหนึ่งกับนางแบบที่ผมเองออกมาเห็นว่าไม่เหมาะสม ทีนี้ถ้าเลือกข้างอย่างเกย์นทีเนี่ยเบาๆ ท่านลองช่วยผมเลือกนะฮะว่าคิดเหมือนผมหรือเปล่า คืออันหนึ่งก็คือตอบปากรับคำไป หรือว่าเรียกว่าตบปากรับคำเขาเรียกตบปากรับคำหรือตบปากรับคำแต่ภาษาไทยเริ่มอ่อนแอแล้วนะครับ รู้สึกเป็นตบปากรับคำใช่ไหมฮะ น่าจะอย่างนั้นนะถ้าผิดยังไงก็กรุณาส่งเข้ามาใน Facebook ผมด้วยนะครับ ว่าผมพูดผิดหรือเปล่านะครับคำพังเพยหรือคำประเภทโบราณที่สอนไว้นะหรือว่าคำประเภทที่ สวยงาม ซึ่งเดี๋ยวนี้คนไทยก็ไม่ค่อยใช้ หรือตกปากรับคำนะนี่ผมจะงงนะเอาเป็นว่า2คำนี้เดี๋ยวให้โปรดิวเซอร์ช่วยหาแล้วกันนะครับแล้วขึ้นให้หน่อย เอาเป็นว่าผมก็ไม่ได้รับปาก อันนี้คือหมายถึงว่า ตกปากรับคำว่าให้ไป คือ ไปนั่งคุยกับเขาถือว่าเราก็เป็นคนคนหนึ่งเรื่องครูบาลานครูบาก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วเราไม่ต้องมานั่งผูกใจเจ็บก็ไปเถอะไปนั่งพูดคุยไปนั่งอุดหนุนจุนเจือก็ไปได้อันนี้ก็คือตามปกติที่เขาเชื้อเชิญ กับอีกด้านหนึ่งก็คือโอ้คงไม่ไปอะฮะเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเหมือนมันอึดอัดอะ คือเขาก็รู้จักเราอะนะครับแล้วเกิดใครเห็นเราไปเดินเข้าไปในเนี้ยมันเหมือนกับเรา ไปเหมือน เยาะเย้ยหรือเปล่าความรู้สึกของเราคนไทยเนี่ยมันจะมี เยาะเย้ยหรือว่ามาแสดงความ เหมือน ถากถางหรือมา กลางในที่ของเขาขณะที่ศาลเพิ่งตัดสินไปเนี่ย เราก็ไม่ควรจะไปเพราะถ้าไปแล้วมันจะยิ่งสร้างความรู้สึก ให้มันเกิดผลในเชิงลบ ท่านผู้ชมก็คงเดาได้ ผมเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นคนกล้าๆแบบอย่างนี้นะฮะแต่จริงๆแล้วผมก็ ไม่ได้เป็นคนที่กล้ามากเกินขอบเขตหรอก เอาเป็นว่าผมก็คงเลือกแหละครับว่า ต้องขอ ไม่ไปดีกว่านะครับเพราะว่าการไม่ไปเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าไม่อยากไปอุดหนุนเนี่ยใจเนี่ยอยากจะไปเดินดูจริงๆขับรถผ่านก็มองมองมองก็เห็นก็มีผู้คนอยู่บ้างนะครับโดยเฉพาะยิ่งช่วงกลางคืนนี่แหมคึกคักบริเวณลานอบายมุขเนี่ยลานคือพูดง่ายๆว่าถ้ามีเบียร์ที่ไหนเราก็เรียกอบายมุขนะครับมีเหล้ามีเบียร์มีสิ่งเสพติดอย่างเงี้ย พวกบุหรี่มันก็คืออบายมุขทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นลานเนี่ยจะเป็นลานที่มีคนเยอะก็อยากไปเดินดูแล้วกลางวันก็อยากไปดูเหมือนกันว่ามีร้านอะไรบ้างเห็นว่ามีส้มตำ คุณเอสุภชัยอะไรเนี่ย ลงทุนมาโฆษณาเอง ก็ยังอยากจะไปอุดหนุนจุนเจือแต่ยังไม่กล้าไปหรอกครับเพราะว่า ใจเราเนี่ยมันก็ต้องนึกถึงอกเขาอกเรา หรือว่าก็อาจจะไม่คิดก็ได้นะแต่ผมเองอาจจะเป็นคน อันนี้นิดหนึ่งคือมีความรู้สึก แคร์ความรู้สึกของเขาอยู่เพราะว่า งานเรื่องครูบาเนี่ยเพิ่ง เขาเรียกว่าฟัดกันนัวแล้วในที่สุดศาลก็มีคำสั่ง ตัดสินให้เขายุติการก่อสร้างชั่วคราวแล้วจู่ๆนาทีก็ โผล่ศีรษะพร้อมด้วยรูปสักการะครูบาเนี่ย ไปจังก้านั่งสัมภาษณ์ หนังสือพิมพ์ข่าวสดอย่างเงี้ยโอ้โหมัน คุณหมึกนะคุณหมึกคุณช่างไม่ได้เห็นแก่ เขาเรียกว่าจิตสำนึกอันแสนเป็นผู้ดี ซึ่งต้องมีความเกรงใจเป็นคุณสมบัติสำคัญข้อหนึ่งของการเป็นผู้ดี เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตไม่ไปนะครับ ก็เลือกข้างนี้ไม่ไปเด็ดขาด ไปไม่ได้ เรื่องขอโทษจริงๆซ้ำ <laughs> และมีหนำซ้ำนะครับ ผู้สื่อข่าวบอกให้ผมใส่หมวกใส่แว่นตาดำคุณจะบ้าหรืออย่างไร ผมจะไปตอนกลางค่ำกลางคืนแล้วใส่หมวก ปิด ทรงผมมาแสนงามของผมมาใส่แว่นปิดบังดวงตาที่แสนซื่อบริสุทธิ์ของผมได้อย่างไร ไม่เอาก็เป็นว่าขอเลือกข้างนี้นะฮะอย่าโกรธกันนะครับ ก็ไม่ไปแล้วครับ เพราะว่าเข้าใจถึงความรู้สึกของคน ที่เพิ่งอาจจะแพ้คดี ได้ยินว่าตอนนี้ก็ ต่างคนก็ต่างไหว้พระไหว้เจ้ากันนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนรวมนะไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะ ก็ต้องเข้าใจกันนะครับว่าเราทำงานเพื่อชาติเพื่อประชาชน เขาเองก็ทำงานเพราะว่าเขาก็มีหน้าที่ที่จะต้องยืนยันว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันชอบธรรมเราก็มีหน้าที่จะต้องทำเพราะฉะนั้นทางนี้ผมไม่เลือกไอ้เรื่องที่บอกว่าให้ไปนั่งจิบกาแฟไปเมาส์มอย คุยให้สัมภาษณ์เรื่องใดๆก็ตามเนี่ย ผมไม่สามารถจะไปได้ เพราะว่าผมมีจริยธรรมขั้นพื้นฐานของผมอยู่นะครับเอาเป็นว่า TAKE SIDE by เกย์นทีสำหรับเรื่องของลานครูบาศรีวิชัยในสัปดาห์นี้ก็คือ ถามผมว่าถ้าผมจะต้อง เดิน กรีดกรายเข้าไปในสถานที่ที่ซึ่งคู่กรณีผมเนี่ยเขาเป็นเจ้าของเนี่ยผมขออนุญาตในช่วงนี้ ยังไม่ไปนะครับทั้งที่จริงๆก็อยากจะไปดูว่าโอเคเขาจัดสรรอย่างไรแต่ขับผ่านก็ รู้สึกว่าบ้านก็เป็นบ้านตุ๊กตาสีสันสวยสดงดงาม ก็น่าสนใจนะเมืองเชียงใหม่เราก็ไม่รู้ว่า business หรือว่าธุรกิจเชิงนี้เนี่ยจะไป ได้ไกลมากน้อยขนาดไหนผมก็ต้องขออวยพร ว่าก็ขอให้ประสบความสำเร็จเพราะคนที่มาลงทุนที่เมืองนี้เนี่ยจำนวนไม่น้อยก็ประสบความล้มเหลวไปเยอะที่ประสบความสำเร็จก็มีไม่น้อยเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับประชาชนนะครับถ้าเขาจริตถูกกันอยากไปเดินไปชมก็ขอให้ประสบความสำเร็จแต่ถ้าไม่ได้ก็อย่าท้อแท้ยังมีอีกหลายจุดยังมีหลายมุมที่มาลงทุนทำให้เมืองเชียงใหม่ มีไดนามิกมีความเขาเรียกว่าพลังในการขับเคลื่อนให้เป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีศักยภาพแล้วก็นำเม็ดเงินภาษีไปสู่ส่วนกลางเพื่อมาทำนุบำรุงเมืองเชียงใหม่ต่อไปสักครู่เดียวเดี๋ยวร้อนแน่ๆเรื่องของ นกแอร์ กับนางแบบสาว12นางมายืน ถ่ายแบบนู้นเดี๋ยวจะมีภาพประกอบด้วยสักครู่เดียวครับ